เงินรางวัลและผู้สนับสนุนทั้งหมดในรายการเป็นเพียงสิ่งสมมุติ เพื่อความสมจริงเท่านั้น รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ ทุกวัย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีโฟครับ
สวัสดีครับและนี่คือ
คาราโอเกม
อืม
อ้าวและต้อง ขอเสียงปรบมือให้กับคาราโอกวนด้วยครับ
เย้
อ้าว
วันนี้
และแขกร่วมกวนวันนี้ครับ
ครับผม
คุณธีรวัฒน์ค่ะ
สวัสดีครับฮัลโหล
แม่ ฝั่งของคาราโอเกมของเราไม่ต้องอะไรเยอะเพราะว่าสร้างเสียงเพลงของเราให้ทุกครั้งอยู่แล้วนะครับผมอ้าวคุณเมฆครับผมผลงานคุณมีอะไรบ้างฮะ
ผลงานถ้าเอาใน ฮะ
เนี่ยแค่เชื่อไหมแค่แค่เขามานั่งตรงนี้เขาก็ได้หนึ่งเพลงแล้วครับ
ครับเพลงอะไรครับ
เพลงอะไร
สุดหล่อมาเจนต้า
<laughs>
ฮะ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 
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
อะไรวะ
เออ
เอ้า
ผลผลงานใช่ไหม
ครับ สั้นๆแบบ
ก็ หลักๆเลยก็จะมี ถ้าเป็นรายการก็จะเป็นวันละพันที่เป็นโปรดิวเซอร์อยู่นะครับผมหลายๆคนก็ไปมาทำพิธีกรสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป ถ้าเด่นๆอีกก็พวกดาวินชี นะฮะผมที่ทำเป็นโปรดิวเซอร์ด้วยเป็นพิธีกรด้วยนะครับผมแล้วก็รายการอื่นๆครับ ติดตามได้แหละผมก็อยู่ทุกทีมคล้ายๆกับฟุกแล้วอะครับ ทุกวันนี้
ครับ
นะฮะ
อ่ะ
อ่า
วันนี้เป็นการรักษาแชมป์สมัยสุดท้ายของทีมแชมป์ของเรานะครับ
อ่า
ไม่รู้ว่าเขาจะรักษาแชมป์ครั้งสุดท้ายสมัยสุดท้ายไปได้หรือเปล่านะฮะไปและมาเจอกับผู้ชนะผู้ท้าชิงสมัยนี้ด้วย ไปดูกันว่า
อ่า
สองทีมนี้เป็นใครบ้างไปชมกันเลยครับ
ทีมแรกครับแชมป์สองสมัยที่ได้แต่เชียร์เงินแสนซะทุกครั้งเลย คุณบงบงและคุณนากับทีม New Release และทีมที่สองครับผู้ท้าชิงสองโอตาผู้ไม่กลัวศักดิ์ศรีความเป็นแชมป์คุณยูโรและคุณกองกับทีมคู่หูโอตา
สวัสดีทั้งสองทีมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แหมอยู่กับพร้อมอ่า
แม่แต่ละทีมอยู่ที่ท่านไหนบ้างครับโฟครับ
อ่ะนะฮะทีมแชมป์อยู่ที่นะฮะเครื่องดื่มเวดดี้นะฮะตัวผู้ท้าชิงอยู่ที่ไฮเออร์
ทีมแชมป์ของเรานี่สมัยสุดท้ายแล้วเนาะ
นี่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างเอ่ยผลงาน
ก็รู้สึกโอ้โหเฉียดเฉียดนะเฉียดแสน ไปหลายรอบ
ครั้งที่แล้วได้เท่าไหร่นะ
ไม่ได้
ครั้งแล้วโอ้โหรู้สึกได้เท่าไหร่นะ
สี่สี่คะแนน
สี่สี่หมื่นสี่
สี่สองรอบ รอบนี้อาจจะได้ห้าก็ได้ ถ้ามีโอกาสไปถึงรอบสุดท้ายเดี๋ยวต้องรอดูกัน
ลองดูก่อนเดี๋ยวอย่างที่บอกอย่างที่เคยบอกไว้เดี๋ยวมินิเกมเดี๋ยวปาดให้
เดี๋ยวปาดให้
เดี๋ยวปาดให้
ดี
ช่วงมิ
แล้วฝั่งผู้ท้าชิงนะครับ
เป็นปาดไปรถเมล์เลย
ฝั่งผู้ท้าชิงแล้วครับ
อ่าพี่ก้องพูดหน่อย
อ่าก็ก็อ่าเมื่อไลฟ์ครั้งก่อนก็คู่กับพี่นัทอืมคู่กับพี่นัทพอพอมาวันเนี้ยต้องมาแข่งกับพี่นัทเองอ่ะ เราก็ต้องสู้ไม่ถอยสิ
อ่า
อ่า
สู้ไม่ถอย
สู้ไม่ถอยก็ขอให้โชคดีกันทั้งสองทีมนะฮะส่วนทีมผู้โอตาครับเชิญนั่งสังเกตการณ์ด้านบนก่อนได้เลย
อ่ะ
อ้าวเข้าสู่เกมในรอบที่หนึ่งนะครับ เกมในรอบที่หนึ่งครับ มาเลือกกันเลยนะผมเรามีชุดเพลงจาก
คาริสมาครับหนึ่งหรือสอง
ชุดไหนดีครับ
พี่นัทหนึ่งหรือสองพี่นัท
สองสอง
สองจะบอกสามเลยนะเมื่อกี้
จะบอกสามแล้วเมื่อกี้สองสอง
สอง
สองสองอันเลยนะ เอาเบอร์สองนะ
ชุดสองนะครับ
ชุดที่สอง
เรามาเริ่มเล่นคาราโอเกมครับ เพลงนี้ครับ อยู่ในอัลบั้ม Into the New E R A
เอล่า
Era อยู่ในอัลบั้ม
เอว่า
The New Era
เอร่าเฮ้ยสบาย
อ่า
คำร้อง
สบาย
คำร้องกันเลยฮะไป
เมื่อ ก่อน ผม เคย ร้าย ร้าย กดครับ
กดนะครับ
เสือที่ลายครับเสือที่ลายครับ
ถูกครับ
เออ
เออ
เมื่อก่อนผมเคยร้ายร้ายร้ายแบดบอยก็ดูคล้ายคล้ายคล้ายลองอยู่ลอง looking to my eyes สาบานให้ตายตายตายและแต่บทผู้ร้ายร้ายร้ายแต่ตอนนี้เป็นเสื้อสิ้นลาย you looking to my eyes สาบานให้ตายตายตาย
นี่คือเพลงของคนรักเมียครับ
ครับ
ครับ
เพลงนี้เป็นเพลงของคนรักเมียอย่างผมเป็นต้นนะครับ
นี่
สาธุครับ พี่เปียได้ไอ้กองนะไอ้กองไม่ใช่ผม
มันสาสาธุคำเดียวแม่งแม่งเปลี่ยนไปเลย
โถ
โอ้ย
เออ
ฟิล์มมงกตนี่แหละอ้ายกูรักฟิล์มมงกต
มีถุยด้วย
แม่ตอนนี้
ปีมงกฎนั่นแหละ
ตอนนี้เก็บคะแนนชิวๆสบายๆครับผมหนึ่งเพลงหนึ่งคะแนน
เย้
อืม
เย้
เหลือสี่
อ่ะต่อ
เหลืออีกเก้าคำร้องนะครับ
อ่ะต่อไปต่อไป
ก็ถือว่าทำได้ดี อ่า
อ่ะ
อืม
ทำได้ดีทำได้ดี
อ่ะต่อไป
ไม่ใครช็อต
มา ต่อกันเลยนะครับเพลงที่สองครับโฟครับ ใน
เพลงนี้เพลงที่สองนะครับเพลงนี้อ๋อเกี่ยวกับคนนี้เลยฮะคุณเบิร์ดธงชัยครับ เขาวางเพลงนี้ไว้เป็น track แรกในอัลบั้ม Simply Bird
อืม
เพลงอะไรนะ
หืม
เพลงเรา
คำร้องครับ
เพลงอะไร
เพลงอะไร
หาก ตรง
มา
นั้น
เอามาแล้วครับมาแล้วครับ
ช่วยรับที
ถูกต้อง
ว้าว
เออ
ตึงตึงตึงหากตรงนั้นมีใครใจดีได้ยินเสียงนี้ดังบอกเจ้าของเครื่องนี้ให้รับมันสักครั้งได้ไหมหรือจะปล่อยให้ดัง อยู่อีกนานเท่าไร ช่วยทำให้เธอใจอ่อนและเข้าใจ
อืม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 
ช่วยรับที
ฮัลโหล
<laughs>
อีฮอนใหม่ทำไมใหญ่ขึ้น
ว่าไง
มายังไง
เจ๋งมากเจ๋งมาก
เออ มายังไงเนี่ยขี่ฮอนใหม่ทำไมใหญ่ขึ้น
ไม่รู้เห็นโฆษณาโชว์
ฮอนเฉย
ฮอนใหญ่ทุกทีเลย
โอ้ฮอนใหญ่ด้วยอ่ะสรุปตอนนี้นะได้ไปแล้วสองเพลงสองคะแนน
มีคน
เออ
เอาจริงนะเพลงนี้กูเคยฟังอยู่ในช่องหนึ่งของทูแหละจำได้ Channel V แหละ
เอา Channel V
อ่า
แต่ตอนนี้เหลืออยู่สิบหกคำร้อง
สมัยนู้น
เหลือเยอะมากแล้วจะ
อุ้ย ถือว่าสวย
ถือว่าสวยครับ เพลงต่อไปครับโฟครับ เป็นเพลงต่อไปครับของผมเองของผมเอง
เพลงต่อไป เอ้ยพี่ของพี่ครับของพี่ครับ
เพลงนี้ครับผมเป็นเพลงเปิดตัวให้กับวง Flix ครับของค่าย Music Bugs
วงฟลิก อ่า
โอ้ย
คำร้องครับ ต่อ ให้ มัน รู้ คน อย่าง ฉันเก็บไว้ดีครับ
มาวันที่ฉันกลัววันที่ฉัน
ถูกต้องครับ
โอ้ย
โอ้
เฮ้ยลม มาเพื่อสมัยสุดท้ายเว้ยมา
ต่อให้มันรู้ว่าคนอย่างฉันไม่ควรกู้เธอต่อให้รู้สักวันต้องเจอ ก็ยังปวดร้าวเมื่อคำว่าเรากลายเป็นความหลังมันไม่เหลือเรี่ยวแรงก้าวเดินเมื่อมันไม่มีจะร่วมทางที่ได้พบได้เจอวันนี้นั้นเกินกว่าสิ่งที่ฉัน กลัว
โอ้ ไม่น่าเชื่อนะแต่ว่าไปคำร้องก็ไปเยอะเหมือนกันนะ นี่คือลองเสียงดูเลยใช่ไหมเนี่ย
เออ
โอ้โหแต่ก็ทำได้ดีครับผมตอนนี้สามเพลงสามคะแนนแล้วครับ
เออ
เหลืออยู่เก้าคำร้องครับ
โอ้มีโอกาสอยู่
มีโอกาสอยู่นะมีโอกาสอยู่นะ
เยอะ
เพลงต่อไปครับโฟครับ
ต่อไปครับ เพลงนี้ คุณชาตรีคงสุวรรณครับได้เรียบเรียงเพลงนี้ให้กับคุณคริสติน่าอากิล่าครับ
อืม คิดสารสิน
อ่ะ
เขาเขาอยู่โค้กเขาอยู่โค้กด้วยกันเมื่อก่อน
อ๋อ
อ๋อ
เก้าคำร้องนะครับ คำร้องครับ ก็ เห็น ท่าทาง เธอ อย่าง กะ รัก จริง มัน สิบวินาทีครับ
นินจา
พูดมาไม่ใช่ไม่ใช่
อ่า
มามามา
เนื้อมันมีอยู่อะ
ถ้า
โอ้ย
ไม่ได้ฮะ
เอาฟังเฉลยครับ
ก็เห็นท่าทางเธออย่างกะรักจริง มันจะจริงจะจังสักเพียงไหนที่เขามาหลอกไม่บอกก็เยอะไป เรื่องใจใครก็ดูไม่ออกแน่จริงบอกความจริงออกมาซะ จริงไม่กลัวไม่กลัวกลัวแต่คนไม่จริง คนไม่จริงดูแล้วก็น่ากลัว กลัวไม่จริงไม่จริงจริงก็คงไม่กลัวถ้าจะกลัวกลัวรักที่ไม่จริงอ้าวเราไม่กลัวไม่กลัวคนอย่างเราไม่กลัวคนที่กลัวคนนั้นไม่ใช่เราเอ้า
เรา
เราไม่กลัวไม่กลัวคนอย่างเราไม่กลัว คนที่กลัว
คนนั้นไม่ใช่เรา
ที่ฉันทำ
งาน
มันติดกับหัวไว้
โอ้
อ๋อ
อีเวนอย่าไปจับกับอ่ามอลิส
ปะโท
มาดิกูยงกูยงคิดตินหน้ามามอริสเคได้
แม่ เอาแต่ก็ไม่เป็นไร จบรอบนี้ไปครับผมอยู่ที่สามเพลงสามคะแนนครับ
ไม่น้อยไม่น้อย
อ่ะไปนั่งพักได้เลยนะฮะ
เชิญไปพักข้างบนกันได้เลยครับผมอ่ะเชิญคู่โอตะลงมาเล่นเลยครับ
เดี๋ยวได้เวลาทำงานละ
อ่าไปไปก้องกลับบ้านกัน
ยัง
อ้าว
เดี๋ยวนะไม่ใครช็อตวะ
ไม่มีไปไหนล่ะ
ไปไหนล่ะ
อ้าวเหลือชุดหนึ่งชุดเดียวฮะ
เหลือชุดหนึ่งชุดเดียวนะครับ
ชุดศูนย์ครับ
ก็ดังชุด
เฮ้ย
มีมีชุดศูนย์ไหมครับ
ไม่มีฮะ
ไม่มีฮะอยู่อยู่ที่จีนฮะ
เอ้าเหลือชุดหนึ่งชุดเดียว
เออเคยโดนเคยโดนคอกวนลากไปตบกลางเวที
เอ้า
ก็ครับ
เรามาเริ่มเล่นคาราโอเกมครับ ข้อนี้เริ่มต้นที่เพลงแรกนะครับ
ครับ
เพลงนี้ครับผมเป็นเพลงในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับผมของคุณโอปาวีครับ ที่มีชื่อเพลงกับชื่ออัลบั้มเป็นชื่อเดียวกัน
อืม
เอาละ
พี่กองรู้พี่กองกดเลยนะ
คำร้องครับ ไม่ เคย จะ ทำ
ทำ
อะไร
ไม่เคยจะทำอะไร
แบบ นี้ มา ก่อน
เพลงอะไรวะ
เพราะ สิบวินาทีครับ
พูดมาพูดมา
อ่า
ไล่ไปเรื่อย
อ่าเพลงอะไรวะ
ไม่มี ไม่มีคำนี้
คิดถึง
อะไรวะ
ไม่มี
อืม
โอ้
เจอชุดยาก
เจอชุดยากเจอชุดยาก ฟังเฉลยครับ
อืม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 ไม่เคย จะทำอะไรแบบนี้มาก่อน เพราะไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อน แต่เพราะเธอ แต่เพราะเธอ ฉันจึงยอม เธอกลับบอกว่าอย่าพยายาม อย่าพยายามอีกเลย ให้ฉันโยนทิ้งทุกอย่าง พอสักที ได้ไหม บอกว่าอย่าพยายามแม้ฉันจะพยายามเท่าไร ทุกอย่างนั้นคือความฝันที่ฉันฝันไป แต่สุดท้ายเธอมองไม่เห็น ค่าฉันเลย
เพลงพยายาม
โอ้โห
ถือว่าเจอข้อโหดไปนะครับ
โอ้
อืมตอนนี้โอ้โหถ้าพี่ก็ไม่เคยฟังโอ้โหแต่ไอ้นี่ตายเลยเนี่ย
อืม แหม่
อุ้ย
เขาเลยเขาเลยไม่ได้
ข้อแรก
ไม่เป็นไร
ข้อแรกเจอของโหดนะนะประเด็นคือ
ไม่ได้กด
อืม ไม่เป็นไร ยังมีโอกาสเก็บคะแนนได้อยู่นะครับผมเพราะนี่แค่รอบแรกเท่านั้นนะฮะเหลืออยู่สิบห้าคำร้องนะครับอ่ะโฟเพลงต่อไปเลยครับ
ข้อต่อไปคริสติน่าอากิล่าอีกแล้วครับท่าน
อืม
โอ้โห
พี่ตีนาผมออกบ่อยเหลือเกิน
ใช่ แต่เพลงนี้ คุณนิ่มสีฟ้าเขียนคำร้องให้ครับ
โอ้โห เพลงพี่นิ่มแม่งฆ่ายันตาย
สิบห้าคำร้องนะครับคำร้องครับ เวลา จะ ช่วย อะไร หากสิบวินาทีครับ
ประวัติศาสตร์
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ดูในเนื้อ ดูในเนื้อ
พี่ก๊อฟ
ดูในเนื้อ
ในเนื้อ
ว่าอะไรวะเวลา
เนื้อมัน
มีคำว่าเวลาครับ หมดเวลา
โอ้ย
แหม
มันอยู่ใน
อยู่ในเนื้อนี่เลย ให้
เวลาอะไรวะ
เฉลยครับ
เวลาจะช่วยอะไรหากใจมันยังฟังจำ ยังเตือนยังย้ำยังจำทุกคำที่รำลา ยังคงมองเห็นภาพเธอจากไป จนลับตา เวลาไม่เคยลบความทรงจำ คงจะเป็นเหมือนดังคำสาป ที่สั่งให้หยุดรักเธอ จนตาย
เวลาไม่ช่วยอะไรของคริสติน่าอากิล่า
โอ้โห
กูนั่งลุ้นอยู่ว่ากูจะได้ได้ร้องเพลงนั้นไหม
โอ้ย
เอา
กูจะได้ร้องเราได้ร้องเพลงนั้นไหมถ้าถ้าถ้าพวกคุณยังเล่นกันอย่างนี้
อ่ะ ประเด็นคือข้อนี้ตอบไม่ได้ และกดหยุด
โอ้แล้วกดด้วย
โฟ
อ่ะอ๋ออ่ะเขาหักเลยครับห้าคำร้อง
โอ้
อืมคงไม่ได้ร้องละ
เหลือห้าคำร้องยังมีสิทธิ์อยู่ ยังมีสิทธิ์อยู่ เพลงต่อไปนะครับ เพลงนี้ครับผมเป็นซิงเกิลแรกของวง Serious Bacon
อืม
น่าจะรู้รู้จักกันอยู่นะ
ว่าเคยฟังแหละ เออ
คำร้องครับ อย่า จะ คิดนี้ครับ
พี่พี่ตัดแว่นให้หน่อย
ถูกครับ
ตืดตืดตืดอยากจะมองให้ชัด ชัดยิ่งกว่านี้ อีกหน่อย เพื่อจะไม่ต้องคอย คอย คอยแอบหวังอยู่อย่างนี้ ช่วยบอกกันให้ชัด เพราะที่เธอทำช่างแสนดี เธอไม่ชัดเจนหรือว่าฉันมองไม่ชัดเอง
โอ้ย นึกว่าจะไม่ได้คะแนนซะแล้ว
กูนั่งจีบขาอยู่นะ
เพลงนี้รู้จักอยู่เออ
เพลงนี้รู้จักอยู่
แต่พอได้ยินทำนองก็พอคุ้นๆหน่อยคุ้นๆอยู่
ตอนนี้ได้มาแล้วผมหนึ่งเพลงหนึ่งคะแนน
ตีไข่แตกไปแล้ว
ครับ แต่ตอนเนี้ยเหลือเพียงแค่สามคำร้องเท่านั้นนะครับ ถ้าอยากได้คะแนนเพิ่มก็ทำได้ภายในสามคำร้องนี้นะครับ เพลงต่อไปครับผมครับ
เพลงนี้ฮะ อยู่ในอัลบั้มที่ชื่อว่าบัม ของวงมิสเตอร์ทีมฮะ ที่วางจำหน่ายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
ปั๊ม
สามคำร้องนะครับ สามคำร้องนะครับคำร้องครับ
ครับ
ฉัน บังเอิญ เป็น สิบวินาทีครับ
เพลงอะไรวะ
ไม่มีคำบรรยายใด
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
ไปเรื่อยๆไปเรื่อย
ๆมิสเตอร์
นึกอะไรดิ
เพลงอะไรวะ
อืมโอ้โห
ชื่อเพลงมันสั้นมาก
ฟังเฉลยครับ
อืมอืมอืม อืมอืมอืมถ้าฉันบังเอิญเป็นคนเดินจากไป ถ้าฉันไม่ต้องเผชิญทุกสิ่งอย่างนี้ ฉันเป็นคนไม่คิดอะไร แค่ลืมใครก็ทำได้ลง ฉันก็คงลืมเธอสักที
โอ้
เพลงท่า
เพลงท่าครับ
ท่าเลยคำเดียว
คำเดียวเลย
ตอนนี้คือ ตอนนี้คือท่าจะบ้าแล้วฮะตอนนี้ผมที่ท่าจะ
คนละท่า
เอาสรุปจบรอบแรกไปครับผมจบที่สามต่อหนึ่งคะแนน
อืม นะฮะ
เฮ้ยอย่างน้อยดียังมีแต้ม
รอบหน้าครับผมข้อละสองคะแนน
อ่า สองคัน
แย่งกันไปแย่งกันมาสนุกสนานแน่นอนกับช่วงประมูลคำร้องนะครับผมช่วงหน้าครับผมกับคาราโอเกมครับ
สักครู่ครับ
สนับสนุนโดย Charisma ผ้าเปียกสูตร Hygiene Vibe เอ ไอ เอส ห้าจี คลื่นมากสุดเร็วที่สุดทั่วไทย เครื่องดื่ม Ready Boost